สวัสดีครั
สวัสดีครับผมแอมทัชกรสถิตธฤดีนะครับ
บ
ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่สี่นะครับ คณะสัตวแพทยศาสตร์นะครับ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับผม
สวัสดีครับ ผมจอห์นกิตยศกาญจนดุลครับ ตอนนี้กำลังศึกษาคณะศิลปกรรมศาสตร์เอกการแสดงชั้นปีที่สองครับ
สวัสดีครับ ผมจูเนียร์นะครับ ชัยชาติบัณฑิตสกุลพรนะครับ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญนะครับ อยู่ชั้นปีที่สี่ครับ
ครับ แล้วพวกเราก็คือผู้ที่รับรางวัลนะครับ Straight Guy of the Year ปี สองพันสิบหก ครับผม ก็ตื่นเต้นครับ เป็น เป็นงานแรกเลยนะครับ เป็นผลงานงานแรกเลยของผมด้วย แล้วก็พอมาเจอพี่ๆ น่ารักทุกคนครับ น่ารักทุกคนจริงๆ แล้วก็เป็นมืออาชีพมาก แล้วก็เจอน้องๆสองคนนี่ก็คือ friendly มาก ตอนแรกก็คือยังไม่สนิท พอสนิทแล้วรู้สึก รู้สึกอบอุ่นมากครับผม
ก็โป๊นะครับ โป๊ทุกกว่าที่เคยถ่ายมาครั้งก่อนๆ อย่าง Straight Guy คิดว่าโป๊แล้ว ตอนนี้ก็ยิ่งกว่าครับ
ที่ถ่ายวันนี้ก็โหยต้อง
ต้องไปดูเองดีกว่า
อ่าเรียกเรียกเรียกว่าน้อยชิ้นดีกว่าครับ เรียกว่าน้อยชิ้นดีกว่าครับ
เป็นเป็น top secret
อ่าใช่ครับ แต่ถ้าอยากรู้จริงๆก็ต้องไปซื้อหรือไปดูตามหาครับ
เดือนหน้าเดือนหน้า
อุดหนุนได้นะ
เดือนหน้า
อุดหนุนได้นะครับ เดือนเมษายน รับรองครับ มาหลายภาพแน่นอน
ส่วนไหนอะ หน้าอกมั้งฮะ
ของผมก็นะครับ
หน้าอกหน้าอก
แขนก็ได้ครับ
<laughs> ใครก็ได้
เซ็กซี่อะฮะโหยากเลยฮะก็ช่วงช่วงช่วงส่วนบนนะครับ
<laughs> ไม่สนล่างนะ
ไม่ใช่ส่วนล่าง
ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับแฟนๆ Attitude นะครับผมมาเจอพวกเราได้นะครับผมเห็นพวกเราถ่ายชุดน้อยชิ้นอย่างนี้อยากอยากดูภาพเต็มๆก็เดือนเมษายนครับผมหาซื้ออุดหนุนกันได้ครับ
ฝากติดตามมันด้วยนะครับ
ครับผม
ครับผมพวกเราก็ทำเต็มที่แล้วนะครับก็ติดตามกันด้วยนะครับ
ครับ